สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการ วัดความยาว tool เครื่องจักรเป็นเครื่อง Mazak นะครับ เครื่อง Turning ใช้ controller Mazak Tool 640T ตัวนี้นะครับ การวัดความยาว tool ของ Mazak งานกลึงเครื่องนี้เราจะใช้ Tool Eye ในการวัด ซึ่ง Tool Eye จะเก็บไว้อยู่ใน magazine ของ Tool Eye ขั้นตอนแรก เราจะต้องทำการเรียก tool ที่เราต้องการวัดความยาว tool ออกมาก่อน ในกรณีนี้สมมุติว่าเราต้องการ เรียก tool หมายเลข7นะครับ tool หมายเลข7ออกมานะครับ tool หมายเลข7ตอนนี้ที่ tool turret เป็น tool หมายเลข8อยู่นะครับ active อยู่ ขั้นตอนแรกเราก็มาที่ตัวนี้นะครับ Tool Select ครับ Tool Select ก็จะมีฝั่ง forward และ reverse ตัวนี้นะครับ โหมดนะครับ โหมดการ select ก็จะต้องเป็นโหมด manual อยู่ระหว่างอยู่โหมดที่เป็น ควบคุม jog mode หรือ hand wheel ก็ได้เราก็บิด select ไปที่ฝั่ง reverse นะครับ reverse แล้วก็กด reverse ก็จะ tool select ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา เอา tool หมายเลข7ออกมานะครับ จะสังเกตที่หน้าจอ tool หมายเลข7มาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการเรียก Tool Eye ออกมาเพื่อทำการวัดความยาว tool ก็กดไปที่ตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดก็คือ Main Menu ไปที่ Main Menu นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Tool Data Tool Data นะครับ เมื่อ Tool Data ก็ จะมีหน้าจอ Tool List เพื่อให้เช็คว่า Tool เรา ใส่อะไรไว้บ้างนะครับ เป็น tool ทั่วไป เป็น tool มีดกลึงปอก in เป็นมีดคว้านนะครับ in เป็นมีดคว้าน out เป็นมีดปอกนอกครับ GR นะครับ GR ก็เป็นมีด groove เซาะร่อง THR ก็เป็นมีดกลึงเกลียวนะครับ thread จากนั้นเราก็ทำการ เรียก Tool Eye ออกมาโดยการกดปุ่มตัวนี้นะครับ MSR Unit On นะครับ MSR Unit On กด นะครับกด Tool Eye ก็จะวิ่งออกมาในตำแหน่งที่พร้อมจะวัดความยาวของ tool จากนั้นเราก็ทำการควบคุม เคลื่อนที่ปลายมีดเพื่อไป จ่อที่ Tool Eye นะครับ โดยการใช้ jog mode ก่อนนะครับคลิกที่กดที่ Rapid นะครับ ก่อนอื่นเราต้อง ดูความเร็วในการเคลื่อนที่ ตอนนี้ Rapid ก็คือเร็วสุด ตอนนี้เราใช้แค่ 25% ครับ 25% แล้วก็กด jog แกน Z หรือแกน X เคลื่อนที่เพื่อไปหา Tool Eye เมื่อ tool เคลื่อนที่เข้าไปใกล้ Tool Eye แล้ว ก็เปลี่ยนจากโหมด jog ตัวนี้เป็น Hand Wheel นะครับใช้ Hand Wheel ตอนนี้จะใช้ยังไกลอยู่นะครับยังไกลอยู่ก็จะใช้โหมด100ไมครอนอยู่นะครับ1ขีดมีค่าเท่ากับ100ไมครอน ก็เลือกแกนเข้าไปนะครับ Axis Select ว่าเราจะเคลื่อนแกนไหน ตอนนี้จะเคลื่อนที่แกน x นะครับ ก็หมุน Hand Wheel ไปทาง x ลบเพื่อให้ปลายมีดลงมา จากนั้นก็เปลี่ยน select แกนเป็นแกน Z เคลื่อนที่ปลายมีดเพื่อไปหา Tool Eye นะครับ เราจะเซตที่แกน X ก่อนนะครับก็ เล็งด้วยสายตาให้ปลายมีดตรงกลาง Tool Eye นะครับ ก็เคลื่อนแกน X ลงมาเมื่อมาใกล้ๆให้เปลี่ยนโหมด Handle นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น 10 ไมครอนนะครับ10 ไมครอน เคลื่อนปลายมีดลงมาทางแกน x นะครับเมื่อปลายมีดตรงทางด้านแกน z แล้ว เคลื่อนปลายมีดลงมา ให้ห่างประมาณสัก 2-3 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อปลายมีดห่าง 2-3 มิลลิเมตรแล้ว เราก็พร้อมที่จะทำการวัด Tool Eye กับปลายมีดของเรานะครับก็มากดที่ ปุ่ม Tool Set Measure นะครับ Tool Set Measure ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ กดให้มันขึ้นสีชมพูนะครับกดให้มันขึ้นสีชมพู จากนั้นก็มาที่แกน x นะครับกดแกน x ด้านทิศทางลบ ให้ปลายมีดเคลื่อนที่ไปสัมผัส Tool Eye นะครับ ขณะที่ปลายมีดวิ่งจะใช้โหมด 1 ไมครอนนะครับ เมื่อมีแสงปิ๊บที่ Tool Eye ไฟจะดับนะครับไฟจะดับแสดงว่าตอนนี้ได้ทำการคำนวณความยาวของ tool ทางด้านแกน x เรียบร้อยแล้ว ครับจากนั้นเราก็กดแกน x บวกออกไปนะครับตอนนี้จะสังเกตได้ว่า control ของ Mazak เนี่ย บังคับให้ไปที่ 1 ไมครอนนะครับ ก็กด x บวกออกไป กด x บวกออกไปเมื่อพ้นแล้วเราก็ไปใช้โหมด ค่าความละเอียด 10 ไมครอน เพื่อเคลื่อนที่แกน x ออกไปเล็กน้อยนะครับเคลื่อนที่ออกไป จากนั้นก็ปรับ เป็น Z นะครับเป็น Z เป็นแกน Z ถอยออกไป เพื่อ จะเอาปลายมีดไป set Tool Eye ที่แกน Z นะครับถอยออกไปเล็กน้อย เคลื่อนที่ปลายมีดลงมานะครับเคลื่อนที่ปลายมีดลงมาเพื่อไปจ่อที่ Tool Eye แกน Z อันนี้ใช้โหมด 10 ไมครอนนะครับค่าความละเอียด 10 ไมครอน เลื่อนปลายมีดให้ตรงนะครับจากนั้นก็ปรับโหมด select แกนเป็นแกน Z เคลื่อนที่เข้าหา ห่าง Tool Eye แกน Z เหมือนเดิมครับประมาณ 2-3 มิลลิเมตร เสร็จแล้วก็พร้อมจะวัด ความยาว ของแกน Z ก็ไปกดที่ Tool Set Measure ให้เป็นสีชมพูนะครับเป็นสีชมพูจากนั้นก็กดปุ่ม Z ลบ เพื่อให้ Tool Eye วิ่ง ปลายมีดวิ่งเข้าไปหา Tool Eye นะครับ ตอนนี้โปรแกรมจะบังคับให้เป็นค่าความละเอียด 1 ไมครอน เมื่อปลายมีดสัมผัส Tool Eye แล้วนะครับ Tool Eye ก็จะส่งเสียงดังปี๊บแล้วก็ไฟสีแดงก็จะดับ ก็แสดงว่าเซตความยาวทางด้านแกน Z เสร็จแล้วก็กดปุ่ม jog ที่แกน Z นะครับแกน Z Z บวกออกมา ถอย Z บวกออกมา พอพ้นปุ๊บไฟก็จะติดนะครับ จากนั้นก็ ใช้ hand wheel ถอยแกน Z ออกมาให้พ้น เมื่อเคลื่อนที่ออกมาห่างจาก Tool Eye แล้วก็เปลี่ยนเป็น jog แกน Z อันนี้สังเกตดูว่า ให้ Tool Turret นะครับ Tool Turret ออกห่าง Tool Eye เข้าไว้ ออกห่างเยอะๆนะครับเวลาเราเรียก Tool ใหม่เพื่อมาเซต Tool Eye จะได้ไม่กระแทก Tool Eye นะครับเพราะว่าเรามีมีดคว้านอยู่มีดหลายมีดนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเซต Tool Eye
ทำที่นี่ก็
เซตความยาวของ Tool Eye
ทำที่นี่ก็ zero
กับมีดหมายเลข7นะครับเสร็จแล้ว
อันนี้คือเสร็จ
เสร็จ
ชุดแรกแล้ว
tool แรกก็เรียก tool ต่อไปเพื่อมาวัดความยาว tool ต่อไปนะครับใช้ก็ทำเหมือนกัน
ถ้าตัวต่อไปเราก็อยู่ตำแหน่ง safety
ครับ กลับไปอยู่ตำแหน่งปลอดภัย
คือขยับอันนี้คือตำแหน่งปลอดภัยแล้ว
ครับตอนนี้อยู่ในตำแหน่งปลอดภัยเวลา tool turret หมุนมาก็จะไม่กระแทกกับ tool eye
มาเปลี่ยน tool ครับ
ตอนนี้ในกรณีที่เราจะ เอามีดคว้านอันนี้จะลองมีดคว้านเพื่อมา วัดความยาว tool ทั้งทางด้านแกน x และแกน z นะครับมีดคว้านจะแตกต่างจากมีดปอกภายนอก ในการเซตแกน x นะครับ ตอนนี้มีดคว้านอยู่ที่ tool หมายเลข 3 เราก็จะ select เอา tool หมายเลข 3 ออกมานะครับมีดคว้าน ตอนนี้มีดคว้านหมายเลข 3 มาอยู่ในตำแหน่งใช้งาน เราก็ทำการเคลื่อนที่มีดคว้าน เคลื่อนที่มีดคว้าน ด้วย jog โหมด ปุ่ม X และปุ่ม Z จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น Hand Wheel การเคลื่อนที่ของ tool เมื่อใกล้ Tool Eye ควรจะใช้ ค่าความละเอียด เป็น 10 ไมครอนนะครับ เลื่อนปลายมีดให้ไปจ่อตรงกลาง Tool Eye จากนั้นเคลื่อนที่แกน x x บวกนะครับเราเคลื่อนที่ x บวกเข้าไปเล็กน้อยให้ห่างจาก Tool Eye ประมาณ 2-3 มิลลิเมตร จากนั้น ก็ เข้าไปใน โหมด Tool Data นะครับแล้วก็กด Tool Set Measure นะครับ Tool Set Measure ให้เป็นสีชมพู พร้อมที่จะวัดมีดหมายเลข3นะครับ จากนั้นเราก็กด x บวกนะครับ x บวกต่างจากมีดภายนอกนะครับต่างจากมีดกลึงภายนอกมีดกลึงภายนอกเราจะกด x ลบ แต่มีดคว้านเราจะกด x บวกเข้าไปนะครับ x บวกเข้าไป เพื่อให้สัมผัส Tool Eye เมื่อสัมผัสแล้วก็จะมีเสียงปี๊บแล้วก็ไฟดับนะครับแสดงว่าการเซตแกน x ของ tool หมายเลข3ซึ่งเป็นมีดคว้านเสร็จแล้ว ก็กดแกน x ลบออกมานะครับจาก Tool Eye x ลบออกมา เมื่อพ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้โหมด Hand Wheel นะครับถอยแกน Z ออกไป เพื่อทำการวัดแกน Z ของ tool หมายเลข3แกน Z นี้ก็จะวัดเหมือนกันนะครับทั้งมีดคว้านมีดภายนอกภายในมีดเซาะร่องจะวัดที่เดียวกัน เคลื่อนที่ปลายมีดให้ไปจ่อกับ Tool Eye ทางด้านแกน Z เอาปลายมีดให้ห่างจากหน้าสัมผัสของ Tool Eye นะครับประมาณ 2-3 มิลลิเมตร จากนั้น ก็ไปกด ปุ่ม ตัวนี้นะครับ Tool Set Measure ให้สีชมพู ติดครับตอนนี้ Tool หมายเลข 3 พร้อมที่จะเซตแกน Z ก็กดปุ่ม Z ลบนะครับกดปุ่ม Z ลบเข้าไป ให้สัมผัส Tool Eye กดค้างไว้นะครับ เมื่อสัมผัส Tool Eye ก็จะได้ยินเสียงดังปี๊บแล้วก็ไฟก็จะดับ แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับแกน Z ของ tool หมายเลข3จากนั้นก็เคลื่อนที่ออกมา โดยกดปุ่ม jog Z บวก ครับแล้วก็ใช้ Hand Wheel Z หมุนไปทาง Z บวกนะครับถอยปลายมีดออกมา เคลื่อนที่ Tool Turret ออกมายังตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับ ก่อนที่จะหมุนเพื่อเรียก tool ต่อไปมาเซตความยาว เมื่อเราเซต tool เสร็จ ครบทุก tool แล้วเราก็ทำการ เอา tool eye เก็บเข้าไปยังตำแหน่ง home ของเขานะครับ ก็กดปุ่ม MSR Unit Off นะครับ เมื่อเซตเสร็จแล้วก็ MSR Unit Off Tool Eye ก็จะกลับเข้า home เป็นการเสร็จสิ้นการเซต ความยาวของ tool ของเครื่องกลึง Mazak นะครับ 640T ขอบคุณ